วันนี้ครับผมมีโปรเจกต์จะมานำเสนอฮะมันมี filament สามมิติอันนึงที่ผมแกะออกมาแล้วมันเป็นสีเหลืองแล้วผมแกะออกมานานแล้วไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดคุณเก็บไว้นานมากๆอ่ะมันไม่ได้คุณต้องรีบพิมพ์ให้หมดแล้วอันเนี้ยผมเปิดมาแล้วผมเฮ้ยทำไงดีวะเฮ้ยไม่ได้แล้วเปิดแล้วอ้าวก็ต้องทำคลิปแล้วสิอย่างนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าวันเนี้ยผมจะพิมพ์ทุกอย่างที่เป็นสีเหลืองอ่ะเอามาแจกคนดูทุกคนนี่แหละ
อ่
อ่า
เออ
แจกยังไงอะ
า
แจกก็ไม่รู้แจกไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเริ่มจากของที่ เอ้ยโอ้โหเลือกไม่ถูกเลยอะเยอะ
กล่องสุ่ม BossKerati
กล่องสุ่ม ชิ้นที่หนึ่งผมว่าชิ้นนี้เท่ดี
โอ้
อะไรครับกล้วยเหรอครับ
ชิ้นที่หนึ่งตั้งชื่อมันว่าเก้าอี้กล้วย
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
<laughs> คือคุณเอากล้วยเนี่ยใส่ไปตรงนี้ฮะแล้วมันจะกลายเป็น rocking chair สำหรับกล้วย
อ๋อ
ทำให้กล้วยเนี่ยมีเก้าอี้นั่งเป็นของตัวเองแล้วก็ใส่แว่นกันแดดได้อันนี้เนี่ยตัวนี้มันจะพิมพ์ด้านข้างอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันจะมี support อันนี้ขึ้นมาก็ support นี้ผมยังเคลียร์ไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยวต้องมีการแบบตะไบเอาคัตเตอร์มาตัดแต่งอะไรให้มันสวยกว่านี้
อ๋อ
นะครับทุกไฟล์ที่ผมปริ้นมาในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใน description แล้วกันใครที่มี ทรี ดี printer คุณก็ไปปริ้นเล่นเองได้ชิ้นต่อไปเคยได้ยินคำว่า banana for scale ไหมในเว็บต่างประเทศในมีมในอะไรก็แล้วแต่ในในโลกอินเทอร์เน็ตอะตั้งแต่สมัยก่อนเวลาเขาถ่ายรูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนจะชอบถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้สิ่งนั้นมันใหญ่แค่ไหน
อืม
มันไม่รู้ใหญ่แค่ไหนแล้วคนส่วนใหญ่สิ่งที่มีในมือเขาก็คือกล้วยเขาก็เลยจะเอากล้วยไปวางแล้วก็บอกว่าอ่ะ banana for scale เอากล้วยไปวางเพื่อให้รู้ว่ารถคันนี้มันใหญ่แค่ไหน iPhone เครื่องนี้ใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจ
อ๋อ
เออเอาเป็นตัวเปรียบเทียบคนที่เขาออกแบบชิ้นต่อไปมาเนี่ยเขาก็มีปัญหาว่าทุกครั้งที่คนพูดว่า
เข้าใจ
banana for scale เนี่ย banana มันไม่เป็นสเกลแล้วมันจะวัดได้ยังไง
อ่า
อืม
เชี่ย
<laughs>
คือวันนี้มีแต่ธีมกล้วยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
<laughs> แล้วไม่เป็นสเกลจริงๆเว้ย
ก็ไม่ใช่นิ้วไม่ใช่เซนแต่เป็นสเกลกล้วย
ไม่ ไม่รู้เดี๋ยวฝากคุณเอาไปวัดหน่อยแล้วกันนะว่ามันตรงไหมต่อไปนะฮะต่อไปเคยมีปัญหาไหมกับการที่แบบคุณอยากจะกิน
กล้วยอะ
กล้วยอยากกิน banana sundae แล้วหั่นให้มันเท่ากันอ่ะเพราะทุกครั้งที่มันหั่นมันไม่เท่ากันอ่ะขัดใจอ่ะขัดใจ
มันจะได้เหรอวะ
<laughs> สิ่งนี้ครับเรียกว่า banana cutter นะฮะอันนี้เป็นเวอร์ชัน left hand นะฮะแปลว่าแม่งมีอีกไฟล์หนึ่งที่แม่งเป็น right hand
ชิ้นต่อไป
แต่แต่ไม่ผมไม่ได้ปริ้นมา
อ๋อ
<laughs> คุณอาจจะเป็นคนที่ถนัดซ้ายจับฝั่งนี้หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ถนัดขวาจับฝั่งนี้ขอบคุณดีไซเนอร์นะครับ thank you man very good ฝากบอกไว้เลยนะว่าใครที่จะเอาพลาสติก พี แอล เอ นะครับมาพิมพ์เพื่อจะเอามาเป็นวัสดุอาหารนะจริงๆมันไม่ได้ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะครับต้องล้างให้สะอาดแล้วก็รีบใช้รีบล้างรีบตากให้แห้งประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้เรา ทำเพื่อความสนุกเฉยๆก็อย่าไปพิมพ์จานมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันมี
อ๋อ
อืม
พลาสติกที่สร้างเอาไว้เพื่อทำอย่างนั้นแต่มันจะแพงกว่าสิ่งต่อไปเริ่มจะเข้าสู่อะไรที่ไม่เกี่ยวกันแล้วนะ
ไม่ใช่กล้วยแล้วเหรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กล้วยแล้วหมดกล้วยแล้วแต่ว่ามันเข้าแคท
อ๋อโอเค
ก็คือนี่ฮะมันคือรังผึ้งครับสิ่งนี้คือที่วาง iPad ครับผม
วู้ฮู
ที่วาง iPad หรือ
้
iPhone ก็ได้หรือวางหรือวางมือถือนั่นแหละเพื่อตั้งเอามาเป็นมุมต่างๆจริงๆแล้วอ่ะโมเดลเนี้ยเขาทำมาสูงกว่านี้นะเขาสูงกว่าประมาณนี้เลยแต่ด้วยความที่ผมว่าไอคนที่ออกแบบโมเดลเขายังเขายังวาดไม่เก่งอ่ะมันเลยทำให้การพิมพ์ชิ้นนี้มันนานมากผมเลยแบบหยุดครึ่งทางพอเปลืองเวลาไม่เอาละคิดว่าอ่ะแค่นี้มันน่าจะวางมือถือได้แหละ
แต่ผมว่าช่องมันดูเล็ก
เออ
จนไม่น่าใส่ได้นะเนี่ย
เออหรือมันอาจจะ ใส่ไม่ได้วะก็ดีแล้วที่ cancel ไปเนาะ
<laughs>
ใส่เคสไม่น่าจะได้
โอ้ไม่ได้แล้วล่ะเออทิ้งทิ้ง
อืมไม่ได้
เอออ่ะแปลว่าไอคนที่ดีไซน์มาเขาก็ยังทำได้ไม่ดีจริงๆด้วยแบบสเกลยังผิดอยู่อะ
แต่สีเหลือง
แล้วก็เป็นรังผึ้ง
อ่าโอเค
อ่า คือถ้าเกิดเป็นคนที่เขาออกแบบเจ๋งๆอ่ะคุณแค่พิมพ์กรอบขึ้นมาแล้วแล้วก็สั่งโปรแกรมให้มันใส่รังผึ้งเข้าไปเองเลยจะสามารถเอารังผึ้งมาใช้ได้โดยที่ไม่ต้องใส่รังผึ้งเข้าไปในโมเดลคือ
อืม
อืม
การใช้ infill เป็นหนึ่งในชิ้นงานเลยซึ่ง ผมก็มีตัวอย่างครับอ่าชิ้นนี้ครับเป็นที่รองแก้วจริงๆที่รองแก้วเนี่ยมันเป็นกลมๆแบนๆแบบปกติแต่ว่าผมใส่ให้ชิ้นนี้มี
อืมอืม
infill แต่ว่าตัด layer บนออกเออมันก็เลยกลายเป็นว่าเห็นแต่ infill อย่างนี้ไงเราสามารถมี infill ในชิ้นงานได้โดยที่เราไม่ต้องวาดเอง
อ่า
เออเราก็สามารถเลือก infill ต่างๆได้ถ้าเกิดคุณไม่ชอบรูปนี้แต่ว่าวันนี้ธีมสีเหลืองครับสิ่งนี้ก็เลยเป็นที่รองแก้วรังผึ้ง
รัง อ่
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 า
า
ครีเอทีฟดี
า
<laughs> ครีเอทีฟครีเอทีฟ
อ่า โอเคต่อนะมีสิ่งที่คุณเนี่ยอยากได้มานานละคุณบอกให้ผมทำตั้งนานละแต่ผมว่าก็ไม่ไม่หาเวลาปริ้นไม่ได้เว้ยจริงๆมันไม่เกี่ยวอะไรกับสีเหลืองเลยเว้ยยกเว้นไอคนที่มันปั้นโมเดลเนี้ยตัว prototype มันปริ้นเป็นสีเหลืองผมก็เลยก๊อปปี้ปริ้นตามเขามาเว้ย
เฮ้ย
รู้ยังคืออะไร
บ้า น่ะนี่คือ Tensegrity
เออ
Table นะครับ
เพราะคุณเคยเห็นใช่ไหมในเว็บ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้จริงๆแล้วมันคือนี่เว้ยทุกคนมันคือโต๊ะไม่มีขาลอยได้
อ่า
แต่ว่าอันนี้มันเป็นโต๊ะที่ไซส์จะค่อนข้างเล็กลงมาหน่อยเพราะว่าเป็นโต๊ะไว้วางกระป๋องน้ำเว้ยมันเป็นโต๊ะที่แสดงถึงหลักฟิสิกส์ที่ชื่อว่า Tensegrity มันคือการที่เราสามารถใช้ความตึงของเชือกเนี่ยต้านแรงดึงดูดได้ซึ่งโต๊ะนี้มันก็แสดงออกมาได้ดี
ตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้นนะครับ
หกแล้วนะ
ยังไม่หมดเหรอ
ยังยังมาอีก
อ๋อ โอเค
ชิ้นต่อไปฮะชิ้นต่อไปอันนี้เป็นของชิ้นแรกๆเลยที่ผมคิดออกว่าเป็นสีเหลือง
อยู่ในมือเหรอ
อยู่ในมือเป็นคนกลัวไฟช็อตปะ
ไม่กลัว
สู้ได้ฮะช็อตนิดนึงได้ฮะ
ขำๆได้
นิดนึงนะหนึ่งสองสาม
ปิกาจู
<laughs> อันนี้คือโมเดลปิกาจู low poly ครับมันจะมีการออกแบบในสามมิติแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า low poly ผมเดาว่ามันมาจากคำว่า low polygon
โพลีกอนอืม
อืมก็คือว่าเหลี่ยมน้อยนั่นเองก็คือการที่เราเอาโมเดลสามมิติอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วเราก็ลดเหลี่ยมมัน
อ่า
เอออันนี้ก็เลยเป็นปิกาจู low poly ครับอันนี้ไม่รู้จะเอาไปเล่นอะไรก็เป็นเป็นโมเดลเฉยๆเป็นโมเดลเอออันนี้เป็นงาน
เป็นโมเดลเป็นโมเดลเออ
art
ก็กลัวไฟช็อตอะไรวะ
<laughs> โอเคต่อนะพอไปครึ่งทางปุ๊บผมก็เริ่มแบบมันมีอะไรที่เป็นสีเหลืองอีกวะผมก็นั่งมองสีเหลืองมองไม่ออกมองไปมองมาผมเจอโลโก้หนึ่งที่มันเป็นสีเหลืองเว้ยผมว่าคุณตายแน่
ที่จริงเหรอ
คุณตายแน่ <laughs>
บ้า นะ จะแจกจริงเหรอ
อยากได้ใช่ไหม
เราเราไม่ใช่แค่คำมือข้างในมันก็มีตัวละครอะไรของเขาเนี่ย
ตัวตัวอะไรคุณรู้จักหมดใช่ไหม
มี บี บี เอ โยดา อันนี้เดสตา อันนี้ดาร์ธเวเดอร์
ในโมเดลจริงอ่ะเขาจะเอาสีดำถมเว้ย
อ่า
สีดำถมข้างในเพื่อให้สีเหลืองมันเด่นออกมาอย่างเดียว
มัน glow ขึ้นมา
อ่า
อ่า
ใช่คนที่ชอบ Star Wars ส่วนใหญ่อะเนิร์ดมาก geek สุดๆแล้วผมก็เลยคิดว่าคนที่ geek ที่มันพิมพ์เครื่องพิมพ์สามมิติเป็นอ่ะมีแน่นอนเว้ย
อืม
search ปุ๊บเจอเลย
คุณคิดถูกต้องเลย
เป็นที่มาคำว่าเจอโลโก้ Star Wars เว้ยแล้วก็แบบเฮ้ยมันสีเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมจะลองไปถมสีดำให้
เฮ้ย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 บ้านะ
เออ อ่า
ต่อไปฮะต่อไปโมเดลต่อไปเนี่ยก็ต้องขอบคุณความคิดของคุณเลยครับคือผมถามเขาว่าเฮ้ยผมคิดผมคิดไม่ออกแล้วว่ะสีเหลืองกูหมดละ
อืม
แล้วคุณก็เลยบอกผมว่าดาวแล้วผมก็เลยไป search ดาวแล้วดาวก็มีดาวเยอะมากมายแต่มีดาวหนึ่งที่แบบมันเด่นชัดเป็นพิเศษ
ดาวมาริโอ
เอ
โอ้
อ
เป็นแบบพิกเซล
เอทบิต
เออเออแปดบิต
เอทบิตก็อันนี้ไม่ใช่ดาวมาริโอปกตินะครับแต่มันเป็นดาวที่อยู่บนต้นคริสต์มาสนี่มีรูด้วย
โอ
ไว้ปักบน้ต้นคริสต์มาสอย่างนี้เลยน่ารักเปล่าเออจริงๆแล้วอ่ะตอนที่ผมปริ้นออกมาผมมีปัญหามานี่มือผมแดงแหกไปหมดแล้วเนี่ยเพราะว่าผมพยายามที่จะดึง
โอ้
support ออกมาแล้วผมทำไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยสุดท้ายยอมแพ้เอาสว่านเจาะเลย เนี่ยนะฮะก็เลยก็เลยข้างล่างเลยเป็นเป็นประมาณนี้แต่ก็ไม่มีใครเห็นหรอกเพราะมันสำคัญข้างนอก
<laughs> อ่า
ใช่ไหม
อันนี้มันมันจะมี support ข้างๆด้วยถูกไหม
ไม่มีครับเพราะว่าผมปริ้นอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
นี่อันอันนี้อันนี้เป็นมุมขึ้นมาสาเหตุที่ต้องใส่ support ตรงกลางเนี่ยก็เพราะพิมพ์อย่างนี้แหละไอ้ตรงกลางไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ได้ไงมันจะกลวงเราก็ต้องมี support ข้างในแล้วพอมี support ปุ๊บอ้าวดึง support ไม่ออกเดี๋ยวผมต้องไปฝึกการสร้าง support ด้วยตัวผมเองแปลว่าอนาคตเนี่ยฝีมือหนึ่งที่ผมจะพัฒนาไปมากขึ้นก็คือผมต้องปั้น support ให้เป็นเพื่อที่ว่าผมจะเอา support มาใส่ในโมเดลคนอื่นนี่แหละก่อนที่ผมจะก้าวกระโดดข้ามไปสู่การปั้นโมเดลตัวเอง
อื
อันนี้คือขั้นสูงสุดกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
ม เก้าอันแล้วครับ
อ่าเก้าอันแล้วนะครับอ๋อแล้วคุณคุณก็ให้ผมอีกอีกอันหนึ่งที่คุณบอกผมก็คือ
<laughs>
พี่บอสเหลืองๆเหรอโอ้ยเยอะแยะแพ็กแมน อ่า แต่ว่าถ้าเป็นแพ็กแมนปกติมันก็มันก็คงไม่ทำไมเนอะมันก็เลยเป็น
อืม ตอนนี้ตอนนี้มันกวงอ่ะ
รู้ไหมทำไมมันกวงเพราะว่าอันนี้เป็นที่เก็บของ
อ๋
อ๋
เขาบอกว่าเอาไว้เก็บลูกอม
อ
อ
สำหรับใครชอบเก็บลูกอมอะไรอย่างเงี้ยที่มันเท่มากๆของโมเดลเนี่ยนะครับก็คือว่าโมเดลนี้เป็นโมเดล print in place print in place คือการที่มันพิมพ์ออกมาจบเลยชิ้นเดียวผมไม่ต้องประกอบอะไรเลย
ไม่ต้องประกอบ
ใช่นี่คือความมหัศจรรย์ของการพิมพ์สามมิติก็คือการ
อ๋อ
print in place เขา
คือมันจะติดกันแบบนี้ไปตลอดชีวิตมันจะออกไม่ได้
ใช่ ออกไม่ได้มันพิมพ์ข้างในออกมาเลย
แล้วแล้วตอนพิมพ์มันก็จะมีส่วนที่มันติดกันก่อนใช่ไหมตอนแรกแล้วเราก็แกะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันติดกันน้อยมากแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลนะคุณแค่สะกิดหลุดเลยอ่ะ
อ๋อ
เอออ่าเริ่มอยากได้กันแล้วใช่ไหมครับตอนนี้คอมเมนต์กันกระจายกระจายแล้วใช่ไหมครับอ่าต่อต่ออันนี้เป็น print in place อีกอันหนึ่งที่อยากจะเอามาโชว์อันนี้น่ารักมาก
อ่า โอ้ยรถไฟ่
นี นี่คือรถตักจริงๆแล้วรถตักอันเนี้ยอ่ามันอยู่ในไฟล์ของ Egg Surprise หมายความว่ามันอยู่ในไข่ ไข่เซอร์ไพรส์แล้วโมเดลนี้น่ารักมากเพราะว่าไข่เนี่ยให้ปริ้นเป็นสีขาวแล้วเปิดออกมาก็จะเจอรถตักเป็นสีเหลืองก็จะเหมือนไข่ต้มแต่ว่าวันนี้โจทย์คือปริ้นตั้งแต่สีเหลือง
อ๋อ อ๋อ อ่า
<laughs>
ก็เลยปริ้นแค่รถตักออกมารถตักนะครับทุกข้อขยับได้หมดไม่ว่าจะเป็นข้อตักดินข้อไฮดรอลิกหรือว่าตัวรถเองหรือว่าล้อทั้งสี่หมุนได้หมดทั้งหมดนี่นะครับเกิดขึ้นมาจากการพิมพ์หนึ่งครั้งไม่มีการประกอบครับ
โอ้
อืม
โคตร engineer
มันเท่มากๆอ่ะเจ๋งอะ
เออ
ของเล่น engineer
อุ้ย
อ้าวหลุดเลย <laughs> เดี๋ยว
อุ้ยอ้าว อ้าวหักปะ หักหรือแค่หลุด
ถ้ามันมาเป็นชิ้นเดียวแต่แรกก็แปลว่า
มันน่าจะหักอ่ะ
<laughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวปริ้นใหม่เดี๋ยวปริ้นใหม่เดี๋ยวปริ้นใหม่ปริ้นใหม่อ๋อแปลว่ามันตอนนี้มันมามันหมุนได้แค่นั้นเองมันหมุนแบบวู้ไม่ได้ อ่า
<laughs> อ๋อ
เมื่อกี้ดันไปวู้
ผู้โชคดีเอาไปเล่นก็หักยังไง จะได้รู้ว่าห้ามหมุนอย่างนั้น
อ๋อนี่ อย่าหมุนอย่างนี้นะครับใครที่ได้ไปนะครับมันหักนะครับทุกคน
อ่า
ชิ้นต่อไปจริงๆของสิ่งแรกๆที่ผมคิดออกมาที่มันมีสีเหลืองๆอ่ะก็คือ ชีส
ว้
โอ้โ
เอ
า
ห
อแล้วผมก็เลยไป search ว่าชีสเนี่ยมันต้องมีคนมาเอามาทำอะไรที่เป็นสามมิติแน่ๆเลยคุณรู้ไหมครับว่าสิ่งนี้คืออะไร
อืมน่าจะเป็นที่ปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ปลูกต้นไม้เท่านี้เหรอ
เออแบบต้นอ่อนใส่ดินสอปากกาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันคือที่กั้นประตูครับผม
อ๋
อ๋อ
door stopper ครับ
อ
เจ๋งเลยเนี่ยนะขายในอีเกียนี่มีคนซื้อเยอะ
เออใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดพิมพ์เองมันไม่ไหวหรอกพิมพ์เองต้นทุนน่าจะแบบแพงอ่ะหลายร้อยอ่ะคือทั้งหมดเนี่ยที่จ้างพิมพ์ผมว่าเป็นเป็นหมื่นอ่ะแต่ว่าพอเรามีเครื่องพิมพ์เองเราก็ไม่ต้องจ้างใครไงต่อนะฮะที่คุณบอกว่าที่วางดินสอที่เป็นชีส มันมีคนคิดเว้ย
เอ้ย
อ๋อ
เออ
เด็กเนิร์ดเดี๋ยวนี้นี่แม่ง
ก็อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายละชิ้นสุดท้ายละชิ้นสุดท้ายผมก็นั่งคิดว่าโอ้ยสีเหลืองยังเหลือเยอะเลยอ่ะมันต้องเป็นที่ใหญ่ๆเว้ย ใหญ่ๆอลังการอลังการแบบที่ไหนก็รู้จักแล้วก็เป็นสีเหลืองธรรมชาติโหผมนึกไปถึงสมัยฟาโรห์เลยครับ
โอ้โห
โอ้อันนี้ไม่ใช่รอย
เออ
support นะอันนี้คือรอยพีระมิด
นี่รอยปีนี่รอยพีระมิดครับนี่นี่จะให้เห็นว่าเขาอะพิมพ์ละเอียดถึงขนาดว่าทุกไอหินเนี่ยเขาเอาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยอะฮะ
ไอ้ลักษณะแบบนี้มันถ้าวิธีการทำที่เคยเห็นเขาจะใช้ ซี เอ็น ซี ค่อยๆ
จิ้มใช่ไหม
ตึกตึกตึกลงไปมากกว่าใช่ไหม
เออแต่อันนี้เป็นการแบบค่อยๆสร้างขึ้นมาค่อยๆสร้างขึ้นมาทีละ layer นะ
อ่า
อันเนี้ยอันเนี้ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเกิดปรินเตอร์มันจูนไม่ดีนะในในจูนดีมากก็เลยจะแบบอ่านออกหมดทุกคำแล้วก็นี่ที่เจ๋งคือฝั่งนี้ คุณเห็นได้
อ๋อ
ว่าข้างในของพีระมิดเนี่ยห้องนอนของพระราชาเขาอยู่ตรงไหนแต่ละ chamber มีอะไรบ้างนะครับแต่ละ chamber ชื่ออะไร
เป็นอธิบายโครงสร้างภายในพีระมิด
ใช่เผื่อใครอยากจะมีพีระมิดไว้ในครอบครองนะครับหมดแล้วครับทุกคนมีแค่นี้ครับ
อ๋อ นึกว่าจะมีดวงจันทร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อประมาณนี้ครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบอันไหนนะครับก็พิมพ์ได้ว่าชอบอันไหนแต่คนได้มีแค่คนเดียวครับจะได้ไปทั้งหมดนี้เลยก็เดี๋ยวฝากพวกคุณไปลองเล่นหน่อยแล้วกัน
อ่า ได้ครับ
ได้เออได้
เออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อ่า